สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ได้กล้วยไทยมาซื้อกล้วยไทยมาจากหม่องเฮ็ดงานนะกล้วยน้ำว้าบ้านเฮากล้วยห่อข้าวต้มสิมาลองห่อข้าวต้มกันพี่น้องมื้อนี้จักว่ามันสิเป็นข้าวต้มหรือมันสิเป็นอิหยังบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าสิมาลองเบิ่งซื้อใบตองมาพร้อม <laughs> เดี๋ยวห่อแล้วมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อว่ามันสิเป็นข้าวต้มบ่หรือบ่เป็นซื้อใบตองมาพร้อมใบตองงามๆใบตองสดๆอยู่พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งมันสิเป็นข้าวต้มบ่จ้าฉีกใบตองก่อนพี่น้องเอ้ยเกิดมาบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยบ่เคยห่อจักเที่ยข้าวต้มมาอยู่เมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอยากกินหยังก็ต้องหัดเฮ็ดเอาฉีกใบตองก็บ่เป็นดอกพี่น้อง <laughs> เขาฉีกจั่งใดมาโพดมาโพดแต่ใบตองนี่ก็ได้ได้แล้วจ้าพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าข้าวต้มมัดข้าวต้มโค่นข่อย <laughs> ข้าวต้มโค่นพี่น้องเอ้ยหัดห่อครั้งแรกในชีวิต ลูกสาวก็มานั่งนำมานั่งเบิ่งแม่ห่อข้าวต้มห่อก็บ่เป็นดอกจะเฮ็ดตามตามประสาพี่บ้าพี่บออยากกินนี่ไปซื้ออยู่ร้านมันก็แพงเนาะได้กล้วยฝากหมู่ซื้อกล้วยมาให้เพิ่นสั่งกล้วยมาจากเมืองไทยอยากกินแต่อยู่เมืองไทยเคยเห็นอีแม่เพิ่นห่อก็เลยเอาลองมาเฮ็ดเบิ่ง <laughs> ห่องามอยู่เด้อล่ะเนาะมันสิเป็นข้าวต้มให้ข่อยบ่พี่น้องซุมเจ้าสิเป็นข้าวต้มมันสิเป็นอิหยังให้ข่อยบ่นี่นี่ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวต้มแล้วมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อว่ามันสิแซ่บบ่ <laughs> พี่น้องใบตองตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ย อัน Yong บ่ฮู้จักว่าต้องเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสินิ่มบ่ฮู้แล้วเอาเอาใบสดๆนั่นแหมมามาห่อเลย <laughs> มันละเป็นนั่นแกบๆแกบๆห่อไปแล้วมันก็แตกบัดนี้ก็เลยลองเอาไปลนเตาแก๊สเบิ่งเอาลงเตาแก๊สเอาไปลนอันอยู่หัวเตาแก๊สให้มันเอานิ่มๆแล้วก็เลยเอามาห่อมันผัดบ่แตกเออมันก็เลยห่อได้เฮ็ดหาไปทั่วพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหาไปทั่วทีปทั่วแดน ว่าสิเอาไปตากแดดก็จักว่าแดดอยู่ไสบ่นี่เมืองนอกบ่มีแดดพี่น้องเอ้ยมีแต่ลมกับอันมีแต่ลมกับฝน นี่เอาไปลนไฟเอาไปลนใส่อั่นเปิดเตาแก๊สแล้วก็ไปลนมันก็นิ่มมันก็บ่แตกกรอบแกรบกรอบแกรบเฮ็ดหาเอาได้หลายมัดแล้วพี่น้องเดี๋ยวต้มแล้วสิแกะให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อว่ามันสิจักว่าสิได้ต้มมื้อนี้จักสิต้มมื้ออื่นดอกมื้อนี้มันก็ดึกแล้ว <laughs> กว่าสิสุกเดี๋ยวจังเบิ่งกันเนาะคันบ่ได้ต้มมื้อนี้ก็ต้มมื้ออื่นจั่งสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเฮ็ดจั่งใดล่ะเห็นแต่อีแม่เลาห่อเลาก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะเฮ็ดบ่เป็นเด้อจ้าเด้อผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เม้นมาบอกแหน่ครั้งต่อไปก็สิได้เฮ็ดเป็นโอ้ยกล้วยเบิดจักว่าเขาใส่หลายใส่น้อยดอกเขาก็ได้เฮ็ดตามประสาพี่น้องเลยใบตองก็ <laughs> โอ้ยใบตองแตกมันแตกมาแต่เก่าแล้วล่ะจ้ะห่อก็บ่เป็นเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาใบนี้ห่ออีกก่อน <laughs> ข้างในมันแตกโอ้ยอย่าอย่าว่าจังซั่นจังซี้เด้อพี่น้องเอ้ยเกิดมาบ่เคยห่อข้าวต้มจักเที่ยหัวก็สิเคยห่อจั่งซี้ตั่วเนาะเคาะจักหน่อยเคาะจักหน่อยพับหม้องนี้ลงมาบัดนี้นั่นเห็นบ่ป๊าดข้าวต้มข่อยมามัดใหญ่แท้พี่น้องอันบ่มีไม้ตอกก็เอาเชือกนี่ล่ะพี่น้องมัดเอา กรรไกรสวกตาได้โลกยิงไกลๆเนี่ย อ่ะ เอาเชือกมัดเอาพี่น้องบ่มีตอก จักสิไปหาเทศใดตอกกระไดบ่คือบ้านเฮาเนาะ มัดแบบนี้ มัดนี่คือสิบ่มัดให้มันแน่นหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะคันยามข้าวเหนียวมันเยิงขึ้นแล้ว ใบตองมันสิแตกเนี่ย บ่ต้องมัดแน่นเด้อพี่น้องเด้อ มัดพอโยโย่เนี่ย คันยามมันสุกข้าวเหนียวมันอืด มันก็ย่านมันหยะใบตองออกมาแตก นั่น มัดสุดท้ายแล้วพี่น้อง อันสุดท้ายแล้วก็สิ ก็จิต้อมใส่เบิดโหลดล่ะ มาสุดท้ายแล้ว เอาใส่เบิดโหลด <laughs> ข้าวต้มยายยง มัดนี่คือสิมาโพดแต่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เฮ็ดมัดเดียว เสียดายอันนี้มัดสุดท้ายแล้ว มัดไว้บ่เนาะมาอุบาทอุเหลียดให้มันโผดมาโพ พี่น้อง <laughs> โอ้ย มาเบิ่งข้าวต้มยายยงพี่น้องเอ้ย โอ้ยได้อยู่ดอก มัดสุดท้ายแล้วจ้ะนี่ บ่มีครูบ่มีหยังนำเขาดอกนี่ เศษข้าวมันเหลือเลยเฮ็ดให้มันแล้วซื่อๆเสียดาย แม่นข้าวต้มเฮาจักว่าแม่นแหนมบ่นี่ <laughs> แล้วแล้ว ไว้ แล้วล่ะพี่น้อง ข้าวต้มมัด งามบ่ซุมเจ้า <laughs> หมู่งามก็มีเนาะมือใหม่หัดห่อพี่น้องเอ้ยได้ส่ำนี้ล่ะจักสิเป็นจั่งใดบุ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาติดตามรับชมติดเอ่อติดตามผู้บ่เข้ามาก็ดี ผู้เข้ามาแล้วบ่กดไลค์ก็ดีกดก็ดีแล้วจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ